QNAP FAQ เรื่อง NAS ที่คุณต้องรู้ EP 3 NAS คืออะไร ต้องเลือกยังไง ใช้งานจริงได้ยังไงบ้าง
สรุปอีกครั้งนะครับ NAS ก็คือ File Server หรือเครื่องเก็บข้อมูลส่วนกลาง ที่คอยแจกจ่ายไฟล์ให้ทุกคนในระบบเครือข่าย Network หรือผ่านอินเทอร์เน็ตได้ เมื่อมีคนขอไฟล์ NAS ก็จะส่งไฟล์ไปให้ตามลำดับคิว จุดนี้แหละครับ ที่เราต้องเลือกสเปค NAS และความเร็ว Network ให้เหมาะสมกับจำนวนคนและลักษณะงาน ไม่อย่างนั้นอาจเกิดอาการคอขวด รอคิวกันนานได้
เคยได้ยินว่า NAS ถูกๆ ก็รองรับผู้ใช้ได้เยอะแยะ จริงไหมคะ
จริงครับ NAS รองรับการสร้าง User ได้หลายคน กำหนดสิทธิ์ได้ แต่จากที่เปรียบเทียบคนทำงาน 3 แบบไป จะเห็นว่าถ้าใช้งานไม่กี่คน ไฟล์เล็กๆ ไม่ได้เรียกพร้อมกัน NAS ราคาประหยัดก็เอาอยู่ครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่มีงานวิดีโอ รูปภาพขนาดใหญ่ หรือมีการ backup ข้อมูลจากคอมหลาย ๆ เครื่องพร้อมกัน แค่เครื่องเดียวกำลัง backup หนัก ๆ คนอื่นก็แทบจะทำงานต่อไม่ได้แล้วครับ เพราะ CPU ของ NAS ตัวเล็กกำลังง่วนอยู่กับงานนั้น นึกภาพถนนครับ ถ้ามีรถบรรทุกคันใหญ่ ไฟล์ใหญ่ วิ่งอยู่เต็มเลน รถคันอื่น ผู้ใช้คนอื่นก็ต้องรอใช่ไหมครับ แม้ NAS บางรุ่นจะต่อสายแลนได้หลายเส้น เพิ่มเลนถนน แต่ถ้าคนขับ CPU ยังเป็นคนเดิม แรงเท่าเดิม ก็อาจจะยังไม่ไหวอยู่ดี ดังนั้นถ้างานหนักคนเยอะก็ต้องอัปเกรด NAS ที่มี CPU แรงขึ้น แรมเยอะขึ้น และช่องแลนที่เร็วขึ้นครับ อย่าเชื่อคำแนะนำผิดๆ ถ้าคนขายไม่รู้จริงนะครับ
มีตัวอย่างเคสจริง ๆ ที่การเลือก NAS มีผลต่อการทำงานบ้างไหมคะ
ผมขอยกตัวอย่างเคสคุณหมอท่านหนึ่งนะครับ คลินิกของคุณหมอมีหลายสาขา แต่ละสาขามีไฟล์เอ็กซเรย์ขนาดใหญ่มากเป็นกิกะไบต์ต้องส่งกลับมาวิเคราะห์ที่บ้าน ตอนแรกคุณหมอใช้ Cloud Storage แต่ปัญหาคืออัปโหลดก็ช้า ดาวน์โหลดกลับมาดูก็ช้า ทำให้ทำงานไม่สะดวก ทีแรกคุณหมอคิดจะซื้อ NAS ตัวเดียวมาวางที่บ้าน ให้สาขาอัปโหลดไฟล์มา แต่ผมก็ชี้แจงว่ามันจะช้าเหมือนเดิม หรืออาจช้ากว่าเดิมด้วยซ้ำ หรือถ้าเอา NAS ไปวางที่สาขา พนักงานทำงานสะดวก แต่คุณหมอดึงข้อมูลจากบ้านก็ช้าอยู่ดี ผมเลยแนะนำให้ใช้ NAS 2 ตัวครับ ตัวหนึ่งวางที่สาขา อีกตัววางที่บ้าน แล้วให้ NAS ทั้ง 2 ตัว sync ข้อมูลกันเองอัตโนมัติ พนักงานที่สาขาก็แค่โยนไฟล์ลง NAS ที่สาขา แล้วระบบจะส่งข้อมูลไปที่ NAS ที่บ้านคุณหมอเอง ทำให้คุณหมอเปิดดูไฟล์ที่บ้านได้อย่างรวดเร็ว ไม่ต้องรอโหลด แถมยังมีข้อมูลสำรองถึง 2 ที่ปลอดภัยขึ้นเยอะ นี่คือตัวอย่างการออกแบบการใช้งาน NAS ที่ถูกต้องครับ
อยากรู้ว่า RAID และการปกป้องข้อมูลทำยังไงได้บ้าง กดติดตาม Elysium Gadget เพื่อฟังตอนต่อไปใน QNAP FAQ เรื่อง NAS ที่คุณต้องรู้ EP 4 ได้เลยค่ะ